ถวาย สาธุนะครับนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อุกาสะ สุพยัญชนะสัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง พุทธกังวรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ข้าพเจ้า ขอบูชาซึ่งโภชนาหาร สมบูรณ์ไปด้วยข้าวหวาน พร้อมน้ำอันประเสริฐนี้แด่พระพุทธเจ้า อิมานิมะยังภันเต ภัตตานิ สัพพริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัพพริวารานิปฏิคันหันตุ ธัมมหากังทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหารพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารพร้อมกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายและญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย มีพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ปู่ย่าตายายและญาติมิตรสหาย ที่มีชีวิตอยู่ก็ดีผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี พร้อมทั้งสรรพสัตว์ทั้งหลายและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย เมื่อท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้รับส่วนกุศลนี้แล้วขอจงมีความสุข โดยทั่วกันเถิด
สาธุ
ขอพวกเราจงอนุโมทนาทานพร้อมๆกันเถิดเจ้าค่ะสาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิ